สวัสดีนะคะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าไปแวะกับพี่น้องคือเก่าวันนี้กับบรรยากาศที่หิมะเต็มบ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ติดลบสุดๆแล้วก็หิมะตกทั้งคืนเมื่อคืนเต็มเลยก็หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์มานำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้านี่เป็นเวลาดีๆเป็นเวลาที่ดีที่หยิบยกนู่นนี่นั่นมาถือว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแต่คลิปนี้ขออนุญาตขึ้นหัวข้อตามที่ พูดถึงแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะบทเรียนราคาแพงตามติดชีวิตสองทิศอย่างนั้นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนานแล้วที่เราไม่ได้พูดจาถึงแต่ถ้าใครที่ตามเหตุการณ์นี้อยู่ก็จะรู้ว่าเป็นอะไรอย่างไรกระแสเป็นอย่างไรเราเน้นไปทางที่เป็นกระแสแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ ตามติดชีวิตสองทิศก็คือทิศไพรวันกับทิศสมปองที่โด่งดังก่อนหน้านั้นน่ะนะคะพี่น้องคะถือว่าโด่งดังขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่ง มีการช่วงที่มีผู้คนรู้จักมากมายทั่วโลกนั่นมันก็อยู่ในช่วงที่ มารวมตัวกันสองท่านนี้ตอนที่อยู่ในผ้าเหลืองนะคะพี่น้องขาแล้วก็มารวมตัวกันแล้วก็จะเหมือนกับว่ามาทำการไลฟ์สดตอบคำถามตอบคอมเมนต์แล้วก็ ตอบทุกคำถามประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็ จะมีการ สอดแทรกธรรมะไปด้วยมันก็เลยเหมือนกับว่าถูกใจถูกอกถูกใจและในช่วงนั้นเองก็จะมีการโดนกัดโดนแซะไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นที่เหมือนกับว่ามีการแซะทำนองที่อยู่ในผ้าเหลืองแล้วไม่สงบเสงี่ยมเจียมตัวประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะตามที่เราตามข่าวกันก่อนหน้านั้นนะคะพี่น้องคะแต่คนที่ให้ความนิยมชมชอบเห็นใจอะไรมากมายนั่น ช่วงนั้นก็จะประกาศออกมาคล้ายๆกับว่ามีข่าวออกมาว่าจะลาสิกขาอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีการตักเตือนโดยผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการโดนบงโดนบีบจับผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนหน้านั้นนะคะพี่น้องคะนั่นคือเป็นการที่สังคมเขาติดตามมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะแล้วพอสุดท้ายก็มีประกาศออกมาว่าต้องมีการลาสิกขาในวันนี้วันนี้ โดยที่ทิศไพวันเนี่ยเป็นคนจะลาสิกขาก่อนแล้วก็ตามมาด้วยทิศสมปองปกติแล้วทิศสมปองเนี่ยจะมีการสึกอีกเป็นปีๆนู่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่สุดท้ายก็มาฉุกละหุกมากระทันหันในการสึกอย่างที่ว่าเป็นเพราะว่าการสึกแบบนี้ถ้ามองจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นประมาณว่าโอเคกระแสตอบรับของทิศไพวันมาเยอะแยะมากมายทิศเอกนะคะพี่น้องคะมามากมายแล้วก็ทิศทิศสมปองก็เลยโอเคใช้โอกาสนี้ใช้โอกาสนี้ในการที่จะสึกเร็วขึ้นเราจะมองอย่างนั้นนะพี่น้องนะถ้าคนติดตามข่าวก็จะมองแบบนั้นนะคะพี่น้องคะในการตอบรับโอเคก่อนที่จะสึกแล้วอยู่ในช่วงที่สึกออกมาใหม่ๆอย่างนี้แล้วกันสองช่วงนี้นะคะพี่น้องคะเป็นเป็นขาขึ้นอย่างนี้แล้วกันเป็นขาขึ้นเป็นการที่กระแสตอบรับทำอะไรกินอะไร ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นผู้คนให้ในความนิยมชมชอบไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆจองคิวเพียบ แบรนด์เบรนอะไรอย่างไรหรือแม้กระทั่งที่สมปองเองออกมายังไม่ทันได้สึกด้วยซ้ำเจ้าก็มีการตั้งตั้งชื่อแม่แม่ปองนู่นนี่นั่นทำผลิตภัณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปว่าเราติดตามชีวิตสองทิศเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้การที่ออกมาตอนแรกสึกออกมาตอนแรกก่อนสึกกับขณะที่สึกเนี่ยรู้สึกว่าจะโด่งจะดังทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดละค่ะพี่น้องคะแต่ตัวเขาทำตัวเขาเองมาดามหน่อยมองอย่างนี้แล้วกันก็คือกับการที่ออกมาอยู่ในโลกมนุษย์อย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะอยู่ในโลกผ้าเหลืองกับโลกมนุษย์แยกออกอย่างนั้นแล้วกันการที่อยู่ในโลกผ้าเหลืองเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ไปไปออกอีเวนต์ไปนู่นไปนี่ไปสั่งไปสอนไปให้ศีลให้พรใครไปอบรมสั่งสอนที่โดนไปโดนเชิญตัวไปเนี่ยก็ให้ความนิยมทุกคนให้ความนิยมชมชอบก็เป็นเป็นบทบาทที่น่านับถือมากๆเลยค่ะพี่น้องคะเราทั้งสองทั้งสองท่านนี้นะคะฉะนั้นก็เราปฏิเสธไม่ได้นะแต่พอสึกออกมาแล้วเปลี่ยนเป็นคนละคนเราก็ปฏิเสธไม่ได้อีกนั่นแหละเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเป็นการพูดถ้าจะพูดสามเฮาก็ว่าได้เลยล่ะค่ะพี่น้องคะเป็นการพูดโอ้อวดเป็นการพูดอ่ายโสโอหังเป็นคนที่พูดแบบทะเยอทะยาน มันมันมันลืมไปลืมไปมาดามหน่อยวิเคราะห์วิจารณ์อย่างนี้ก็แล้วกันว่าลืมไปว่าตัวเองเกิดมาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็คือขึ้นลงได้ภายในพริบตามันก็เป็นไปได้แต่ตัวเขาเองหลงระเริงโดยที่ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเกิดมาจากไหนหรืออะไรคิดว่าตัวเองโด่งตัวเองดังแล้วจะไม่แคร์สังคม สังเกตจากการพูดการจาการอะไรที่ออกมาเยอะแยะมากมายในส่วนที่ไม่แคร์สังคมประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาในช่วงพริบตากลับกลายเป็นว่าโอเคโดนแอนตี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นทิศไพวันออกหลังจากที่เป็นฆราวาสปกติออกมาทำการไลฟ์สดก็จะ มีคนพูดนู่นพูดนี่หรือติเพื่อก่อหรืออะไรยังไงก็มาใส่เขาปั๊บปั๊บด่าเขาปั๊บปั๊บประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งบางทีคนที่เราฟังเนี่ยการที่เขาคอมเมนต์ติเพื่อก่อหรือเปล่าเราไม่รู้ตรงนั้นแต่การที่เราเห็นตรงนั้นก็คือเป็นการติเพื่อก่ออย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตัวเองทำผิดจริงเช่นการพูดการจาการด่าการทอชาวบ้านอ่าประมาณที่เข้ามาประมาณบางคนเขาติเพื่อก่อแต่ก็ไปไปไปอินกับเรื่องนั้นด่าซะเสียหายประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือทิศไพวันพอทิศสมปองคราวนี้ก็กลายเป็นคนก้าวร้าวไงคะพี่น้องคะพูดจาก้าวร้าวเหมือนกับว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์โดยตัวเองเป็นคนเด่นคนดังด้วยตัวเองประมาณโดยที่ไม่แคร์ใครเลยแล้วก็มาเหมือนกับว่าเป็นเทเป็นการเทเนรคุณอย่างเช่นมีข่าวของคุณติ๋มทีวีพูลอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราเห็นกันมาเป็นเพราะว่าสองท่านนี้ทำตัวท่านเองนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคำว่าเนรคุณเราก็เอามาใช้ได้กับเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะคะพี่น้องคะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากการเนรคุณการที่หลงระเริงยโสโอหังไม่รู้ตัวเองมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ได้รับคิดว่าเป็นบทเรียนราคาแพงนะพี่น้องนะ ก่อนสึกช่วงนั้นก่อนที่จะใกล้จะสึกหรือไม่ก็สึกใหม่ๆเนี่ยโอ้กระแสตอบรับเนี่ย กินอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดแล้วนะกอบโกยได้หมดเลยล่ะค่ะพี่น้องขาเพียงแต่ว่าท่านประคองตัวท่านไม่ได้ประคองตัวเองไม่ได้ออกมาอยู่ในสื่อสาธารณะถ้าจะบอกว่าเขาอยู่ในผ้าเหลืองมานานอาจจะไม่รู้โลกภายนอกเฮ้ยคนที่อยู่ในผ้าเหลืองมันก็ไม่ได้ปิดหูปิดตานะมาดามหน่อยมองแล้วก็ตัวเขาเองตั้งแต่ตอนที่ห่มผ้าเหลืองอยู่นั่นถูกเชิญไปนู่นนี่นั่นกระแสสังคมก็เป็นแบบนั้นแบบนี้มันก็ต้องดูได้ผ่านอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะคนที่อยู่ในกระแสโซเชียลมีเดียตั้งแต่ที่ยังไม่สึกเลยแต่ทำไมถึงไม่ไม่สามารถที่จะทำตรงนี้มา keep ตรงนี้ไว้อย่างที่ว่าออกมาแล้วก็เหิมเกริมมาดามหน่อยมองอย่างนั้นออกมาแล้วเหิมเกริมว่าตัวเองโด่งดังด้วยตัวเองมีความสามารถนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการจองเรื่องแบรนด์เรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องการเชิญตุงเชิญตัวโอเคกอบกอบโกยเงินตรงนั้นหลงระเริงก็เลยกลายเป็นว่าไม่ไม่ไม่ protect ตัวเองเพราะตัวเองเกิดมาหนึ่งหลักค่ะพี่น้องค่ะหลังจากสึกออกมาแล้วไม่มีงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งรองรับนอกจากโซเชียลมีเดียในการที่อาจจะการเชิญตัวนู่นนี่นั่นเป็นผลิตภัณฑ์เป็นรีวิวเป็นพรีเซนเตอร์นู่นนี่นั่นอะไรยังไงมันก็ได้เงินมาจากตรงนี้ไงคะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นทิศไพรวันทิศสมปองเองก็ตามมันได้มาจากโซเชียลมีเดียได้มาจากโซเชียลมีเดียค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าเราไม่ keep ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ไงถ้าถ้าเราตามจริงๆตอนนี้เมื่อวานมาดามหน่อยไปนั่งดูไม่ว่าจะเอามาคู่กันไม่ว่าจะอ่าออกมาพูดหลังจากที่กระแสมันลดแล้วเนี่ยพยายามที่จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทิศสมปองเองทิศไพวันเองพยายามที่จะรวมตัวกันแล้วก็มาทำการไล่ส่งแล้วสุคนคนดูแค่หลักหมื่นจากก่อนหน้านั้นเป็นแสนๆเป็นล้านๆน่ะนะคะพี่น้องคะมันไวการที่ขึ้นพุ่งจูดเนี่ยแล้วก็มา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 ตกลงเนี่ยมันไวเกินไปไงคะพี่น้องคะนั่นก็คือความเนรคุณเราก็พูดได้ความที่ไม่รู้จักตัวเองสามหาวาจาสามหาวหรืออะไรอย่างไรไม่รู้จักคลิปในสิ่งที่กระแสโซเชียลมีเดียก็รู้อยู่แล้วนะนะคะพี่น้องคะมันได้มาในชั่วข้ามคืนมันก็สามารถที่จะตกในชั่วข้ามคืนได้นี่ก็คือเป็นบทเรียนราคาแพงแหละค่ะพี่น้องคะคนที่ทำอยู่ในโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างไรก็ตามเราสามารถที่จะเอาตรงนี้มาเป็นบทเรียนได้แต่ชีวิตของสองท่านนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่หวือหวากับพี่น้องค่ะทำอะไรทำคลิปเดียวทำนู่นทำนี่หรือการว่าจ้างอะไรยังไงคนที่ว่าจ้างในเมื่อกระแสมันตกกระแสมันลงก็ไม่มีใครที่จะมานั่งผู้ที่เป็นผลิตภัณฑ์ว่าจ้างรีวิวนู่นนี่นั่นก็คงจะไม่มีใครมาจ้างมันก็เลยกลายเป็นอัตโนมัติก็คือดับ drop down ลงตกลงตกหงตกเหวไปเลยอย่างที่ว่าคนดูแค่หลักพัน หลักพันกว่าหลักหมื่นต้นๆเองเท่านั้นนะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นทิศสมปองนู่นนี่แล้วก็ทิศสมปองเองก็พยายามที่จะดึงกระสือดึงกระแสกลับมาก็กลับมาไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ากับการที่เราไปสังเกตเห็นว่าท่านจะไปนู่นท่านจะไปนี่หรือคนที่เคยจองคิวที่จะเอาไปรีวิวสินค้าหรือจะเอาไปปรากฏตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรเห็นกิริยาท่าทางท่านตอนที่สึกออกมาใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นไพวันเองไม่ว่าจะเป็นสมปองเองก็ตอนนี้มันไม่มีใครเหมือนกับว่า คงเรื่องรีวิวเรื่องเจ้าของโปรงเจ้าของแปลงก็คงจะไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากระแสมันลบกันแล้วค่ะนี้ก็คงไม่มีใครกล้าจ้างหรือไม่ก็พูดจายโสโอหังโด่งดังด้วยตัวเองหรือไม่ได้แคร์สื่อไม่ได้แคร์กระแสโซเชียลมีเดียเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาจบแบบเจ็บๆอย่างที่ว่าเป็นบทเรียนราคาแพงอันนี้ก็น่าติดตามชีวิตค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเหตุการณ์คนที่โด่งดังในโซเชียลมีเดียนี้ก็มีเยอะแยะมากมายที่ดังระเบิดเบ้อในคืนเดียวก็มาตกมาหล่นในคืนเดียวก็เป็นไปได้อีกคืนหนึ่งก็เป็นไปได้นั่นก็คือเราสามารถที่จะหยิบยกมาเป็นบทเรียนราคาแพงได้เหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตามติดชีวิตต่อแล้วกันว่าจะเป็นอะไรอย่างไรเพราะว่าออกมาแล้วเนี่ยเราก็มองดูแล้วหรือจะกลับไปเป็นบวชอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือเป็นข่าวมาแว่วๆอยู่เหมือนกันรอดูว่าจะเป็นอาการอะไรอย่างไรมาดามหน่อยก็ติดตามอยู่แต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายเป็นปกติไปแล้วนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะพี่น้องเจ้าขาสวัสดีค่ะ